อั้ม พัชราภาหลุดขำ ไฮโซพกแซว ชุดแบรนด์เนมที่ใส่มาดินเนอร์ รักครั้งนี้ไปได้สวยหวานกันแบบต่อเนื่อง มีโมเมนต์ชวนฟินออกมาให้แฟนคลับได้ยิ้มตามเสมอ สำหรับคู่ของซุปตาร์ตัวแม่อั้ม พัชราภากับหวานใจไฮโซพก ที่หลายคนเชียร์ให้คู่นี้มีข่าวดีในเร็ววัน เพราะเหมาะสมกันที่สุด ล่าสุดอั้มและไฮโซพกควงคู่กันไปดินเนอร์มื้อหรู ท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติก ดื่มด่ำเสียงเพลงเพราะๆ อาหารอร่อยๆแถมยังมีการถ่ายสตอรี่ไอจีน่ารักหยอกล้อกันอีกต่างหาก
ใหญ่เลยนะ รู้ไหมว่าซุปอะไร
โดยไฮโซพกได้แซวสาวอั้มกับชุดที่ใส่มาวันนี้ไว้ว่า
<laughs> นั่นมันซุปผักนะ
นี่คนหรือบิลบอร์ดหลุยส์วิตตอง
นี่คนหรือบิลบอร์ดหลุยส์วิตตองเนี่ยว่า
ทำเอาสาวอั้มหลุดขำออกมาทันที